สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะนะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุขฮิรันพฤกษ์ครับ ในรายการคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี คุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ ส่งข้อความขึ้นมานะครับ แล้ววิ่งใต้จอนี้เลยนะครับ ICT Genius ไนน์ Hashtag มาด้วยอัปเดตข่าวสารวงการ ไอ ที กันเลยดีกว่าครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้อินเทอร์เน็ตมาตลอดชีวิตนี้นะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องเคยเห็นภาพแนวนี้กันมาบ้าง ภาพในอินเทอร์เน็ตแบบนี้เป็นภาพกราฟิกนะครับที่มีการเคลื่อนไหวสั้นๆ loop ต่อกันเป็นจังหวะนะครับ เรียกว่า GIF อ่าเป็นนามสกุลไฟล์ชนิดหนึ่งครับ ย่อมาจาก Graphic Interchange Format นะครับ format แบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นจาก Vine ที่เป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์แบบภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่อง หก วินาที และรวมไปถึง Cinemagraph นะครับ ซึ่งสามารถใช้แอปสร้างขึ้นมาได้ครับ ล่าสุดตอนนี้ครับมีคนหัวใสปิ้งคิดไอเดียขึ้นมาว่า เอ๊ะในเมื่อในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีภาพแนว GIF Animator อยู่เยอะเนี่ยทำไมเราไม่สร้าง Search Engine หรือเครื่องมือค้นหาภาพแนวนี้ไปเลยโดยเฉพาะครับ ไอเดียนี้เป็นของนายเจสคุกนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจ startup company ครับบริษัทที่เปิดขึ้นใหม่เพื่อระดมทุนจากนักนวัตกรรมทั่วโลกนะครับเขาเปิดบริษัทในสหรัฐและตั้งชื่อเดียวกันว่า Giphy Giphy ไม่ใช่แผงสีเขียวครับ แต่เป็น Search Engine ในการค้นข้อมูล GIF Animator โดยเฉพาะทีเดียว เมื่อคุณ Search หรือค้นเข้าไปแล้วด้วย keyword คำค้นนะครับ คุณจะเจอภาพเคลื่อนไหวในแนวนั้น ซึ่งสามารถใช้เมาส์ roll over หรือวางบนโดยที่ยังไม่ต้องคลิกนะครับ จะมีภาพเคลื่อนไหวเป็นตัวอย่างออกมา แล้วถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะได้ภาพใหญ่กว่า ซึ่งสามารถเซฟเอาไปใช้ได้ อยากจะทดลองบริการนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟี่ ดอท คอม กิฟฟี่ ดอท คอม ย้ำ Giphy ไม่ใช่แผงสีเขียวนะครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน iDecision แอปพลิเคชันที่ไว้สำหรับสร้างหัวข้อให้เพื่อนๆของเราเข้ามาโหวต หรือจะโหวตคะแนนพร้อมเก็บสถิติผลโหวตอย่างละเอียดก็ได้ เริ่มต้นเราต้องกรอกข้อมูลของตัวเราลงไป หรือจะสมัครผ่านทาง Account Facebook จากนั้นเราก็เลือกภาพพร้อมกำหนดหัวข้อ เช่น อยากถามความคิดเห็นของเพื่อนๆว่าวันหยุดนี้จะไปเที่ยวไหนดี แดนเดรเมตตุงตุดุงตุงแช่ผมเลิกไปนานแล้ว ก็ตั้งหัวข้อขึ้นมาเพื่อรอให้เพื่อนๆของเราเข้ามาโหวตให้ เพื่อร่วมกันตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โดยในทุกๆการโหวตระบบจะเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดรวมถึงเพศและวัยของผู้โหวตแจกฟรีบน iOS ไอ ที News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคโดยกสทช.ออกให้ความรู้กับภาคประชาชนโดยได้จัดนิทรรศการภายในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสาม High End ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ภายในนิทรรศการนี้ได้แสดงบทบาทและหน้าที่ของกสทช.พร้อมทั้งจัดแสดงข้อมูล สามจี เพื่อการศึกษาด้าน ยูโซเน็ต บริการโทรคมนาคมพื้นฐานเพื่อสังคมโดยกสทช.ได้แสดงศักยภาพการให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่ประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาสในสังคมให้มีทักษะความรู้เท่าทันเทคโนโลยีขณะที่นิทรรศการ สามจี Roadmap สู่ สี่จี แอล ที อี นั้นได้กระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวโดยจัดแสดงข้อมูลให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ในส่วนงานสัมมนาเปิดโลก ไอ ที พลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่ากับ แปด หัวข้อสำคัญเพื่อการใช้ ไอ ที อย่างคุ้มค่าและเต็มประสิทธิภาพซึ่งในงานได้รับเกียรติจากพันเอกดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณรองประธานกสทช.และประธานกทค.มาไขทุกข้อข้องใจหยุดคำถามคาใจทุกประเด็นสงสัย สามจี และ สี่จี พร้อมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก คุณผู้ชมครับช่วงปลายปีนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับประเทศไทยเราก็จะเป็นเจ้าภาพครั้งสำคัญอีกแล้วนะกับงานที่ชื่อว่า ไอ ที ยู Telecom World สองพันสิบสาม นะครับงานนี้ผู้ผลิตมือถือทั้งโลกนะครับที่ทำโครงข่ายด้วยอะไรด้วยเนี่ยจะมาจัดแสดงเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆไม่มีการขายของนะครับยังไงอย่าพลาดและติดตามเรื่อยๆนะครับเราจะเล่างานนี้ให้ฟังครับสวัสดีครับ